และเพื่อให้เกิดปัญญา ความรู้แจ้ง รู้จริง รู้ชัด ในระดับสุตตมยปัญญา ในระดับ จินตามยปัญญา เพื่อจะได้พัฒนาไปสู่ ปัญญาในระดับ ภาวนามยปัญญาต่อไป ก็จะใช้เวลาตาม สมควรตามเหตุตามปัจจัย วัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหรือวันเพ็ญเดือนสิบสองเราก็รู้ว่าเป็นวัน นักขัตฤกษ์ เป็นวัน ลอยกระทง เขาจะลอยกระทงกันในรูปแบบไหนก็ ก็ก็เรื่องของเขา แต่ถ้าในแง่ของนักปฏิบัติธรรม เราก็ควรจะลอย กระทงแบบนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรม ลอยกระทง ด้วย การสละ สิ่งซึ่งสละได้ยาก นักปฏิบัติธรรมลอย กระทงด้วยการละ ในสิ่ง ที่คนอื่นละได้ยาก และนักปฏิบัติธรรมลอยกระทงชนิดเนี้ย รูปแบบเนี้ย จะเป็นการลอยกระทงที่ ตรงตามพระพุทธประสงค์ อะไรล่ะที่เราสละ อะไรล่ะที่เราละ การลอยมันก็เหมือนกับการปล่อยออกไป การวาง การปล่อย การละเห็นไหม ไอ้สิ่งที่ควรจะปล่อยวางละน่ะคืออะไร คืออะไร เมื่อเช้าก็ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องวัน ลอยกระทงไปแล้วหนึ่งกันนะนะ อันนั้นก็ลอยแบบ ทั่วๆไป แต่การลอยกระทงแบบนักปฏิบัติธรรมเราต้อง ต้องฉลาด เราลอยโดยที่ไม่ต้องมีกระทง เราลอยกระทงโดยต้องไม่ต้องมีน้ำ ไม่ต้องอาศัยน้ำ ไม่ต้องอาศัยกระทง เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเรา ไม่รักษาประเพณีนะ เราเนี่ยรักษาประเพณีที่ยอดเยี่ยมโดยซ้ำ เพราะหน้าที่ หรือกิจของเราเนี่ย มันยิ่งใหญ่ การลอยกระทงของเราก็ต้องยิ่งใหญ่ด้วย ถ้าจะบอกว่า ทุกครั้งที่เรากำหนดได้นั่นแหละ เรากำลังปล่อย ละ วาง หรือลอยกระทง ในกระทงเราน่ะ ที่เราลอยไปน่ะมันมีโลภะ ความโลภ โทสะความโกรธโมหะความหลง ทุกครั้งที่เรากำหนดได้ก็คือลอยไอ้พวกนี้ไป และถ้า สังเกตดูมันจะไม่หวนกลับมาอีกนะ เห็นไหมกระทงที่ลอยไปแล้วมันจะไม่กลับมาอีกนะ ถ้าเรากำหนดได้จริงๆอ่ะมันก็จะไม่กลับมาอีก แต่ถ้าเรากำหนดได้ไม่จริงอ่ะมันก็วนกลับมาอีก เราก็ต้องลอยกันอย่างนี้ทุกปี แต่ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ลอยซะเลย หมายถึง กระทงของเรานี่นะ ลอยแบบอริยะประเพณีนี่นะ ถ้าเราชัดเจนอย่างนี้นะ เราจะมั่นใจแล้วก็มั่นคง ไม่หวั่นไหวกับมัน ต่อให้มันจะมีสิ่ง เร้า มากมายขนาดไหนขนาดไหนก็ตามนะ มันก็ไม่แปลกอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะถ้าเราสามารถ กำหนดรู้ได้ก็ไม่แปลกอะไร ทำอะไรเราไม่ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเราไม่กำหนดนะ วุ่นวายแน่ ไม่รู้ว่าตรง บริเวณด้านหลังวัดเนี่ย เขาจะ ลอยกันช่วงไหนจะ ประโคม อึกกระทึกคึกโครมขนาดไหน แต่มันไม่ได้อยู่ที่เขา อยู่ที่เรา ถ้าเราไม่มีสติกำหนดแล้วก็ ไปกับเขาเลย วุ่นวายแน่ ดีไม่ดีนอนไม่หลับ ระฆังตีสาม สี่สิบห้าดังก็ไม่ได้ยิน ปกติก็ไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้ว ก็ได้ความเลยอ้างเหตุเลยว่า เสียงกระทง เสียงลอยกระทง ดังเหลือเกิน เอาสิ่งที่มีนั่นแหละมาใช้ เอาสิ่งที่มีนั่นแหละมากำหนด กำหนดทุกครั้งก็ลอยกระทงทุกครั้งแต่เป็นการลอยกระทงแบบ อริยประเพณี เมื่อเช้าฟังที่ท่านพระ ท่านแสดงนะ พูดถึงพระมหาบุรุษโพธิสัตว์ ก่อนตรัสรู้ พระองค์ทรงลอยถาดทองคำนะ การลอยถาดทองคำของพระองค์นะพระองค์ ต้องการความ หนักแน่นมั่นใจถึงกล้าอธิษฐานว่าถ้าจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้ถาด ทองคำถาดเนี่ย ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป แม่น้ำเนรัญชลาเนี่ยมันไหลจากทิศใต้ขึ้นไปเหนือนะ มันไหลจากทิศใต้ขึ้นไปเหนือไปลงแม่น้ำคงคา เพราะฉะนั้นถาดที่ลอยทวนกระแสน้ำก็คือลอย ลงใต้ และคัมภีร์ก็กล่าวว่า จมลงไปซ้อน อยู่ใต้ถาดของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆอีกสามพระองค์ แค่ถาดลอยทวนกระแสน้ำมันก็ไม่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วถูกไหม ทำไมพระองค์มั่นใจอ่ะ ก็จากการที่พระองค์บำเพ็ญ ทุกขกริยามาตลอดหกปีอ่ะแล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่ออันนี้ไม่ใช่ทางนี้ต้องใช่ ทางนี้ต้องใช่ หกปีนั้นไม่ใช่ทาง แล้ว คิดว่าเนี่ยต้องใช่วิธีนี้ต้องใช่ วิธีทำ จิตวิธีทำใจเนี่ย ถ้าจะบอกว่า พระองค์ทรงค้นพบวิปัสสนานั่นเอง หกปีนั้นไม่ใช่เลยนะ ผิดทางทั้งนั้นเลย มามั่นใจเอานั่นแหละ เช้าวันเพ็ญเดือนหก วันวิสาขะนั่นแหละ ว่าต้องทำความเพียรทางใจ การลอยถาดของพระองค์ กับลอยกระทง ของเรา ของคนทั่วไป เหมือนกันไหม ใครลอยกระทงแล้วเคยอธิษฐานบ้างว่า ขอให้ข้าพเจ้า สามารถ ชำระโลภะโทสะโมหะได้ เด็ดขาดในปัจจุบันชาตินี้ ใครเคยลอยกระทงแล้วอธิษฐานอย่างนี้บ้าง เพราะฉะนั้นการลอยกระทงของเราก็เลยเป็น ลอยเพิ่มโลภะ โทสะโมหะมันก็ ย้อนแย้ง ตรงข้ามกับที่ พระโพธิสัตว์ทรงกระทำเห็นไหม แต่ขณะนี้ วันนี้เวลานี้ถ้าเรากำหนดรู้นั่นแหละเรากำลังลอยกระทงที่ตรงตามพระพุทธประสงค์ แล้วกระทงแบบไหนที่ควรลอย กระทงแบบไหนที่เราควรลอย กำหนดทุกครั้งก็คือลอย โลภะโทสะโมหะออกไปทุกครั้ง มันยอดเยี่ยมขนาดไหน ไม่ต้องมีวัตถุ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ มีสติ สัมปชัญญะอาตาปี เท่านั้น จริงๆอันไหนมันง่ายกว่ากันนะ ไม่รู้เนาะ บางคนเขาก็คิดว่า ทำกระทงแบบนั้นง่าย ทำกระทงแบบเรานี่ยาก กระทงของนักปฏิบัตินี่ยาก แต่ทำกระทงอย่างโลกโลกนั้นง่าย แต่ถ้ามองให้ละเอียดลึกซึ้งพิจารณาให้รอบคอบแล้วว่าการลอยกระทงอย่างเงี้ยง่ายกว่าเยอะแยะ และไม่อดนอนด้วย